โอ้ สวัสดีครับ อืม มาดูผลงานนะครับ แอปพลิเคชันสูตรหวย โปรแกรมคำนวณหวยบนมือถือนะครับ อันนี้เลขเจาะ สอง ตัวนะครับ เว็บหวยฟ้ารอบที่ หกสิบเจ็ด เลขเด่นคือ สี่ห้า คู่ชุดก็มี สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด เดี๋ยวเราไปดูผลกันนะครับ ว่ารอบที่ หกสิบเจ็ด ออกอะไรนะครับ พอดีสมาชิกท่านนี้ได้สอบถามถึงเลขเจาะมา แอดก็ได้แคปภาพส่งให้สมาชิกท่านนี้ดูนะครับ อ่ะ มาดูในกลุ่มเลย โอ้โห เป็นไงครับ รอบที่ หกสิบเจ็ด สี่ ออก เจ็ด สี่ หก หก เจ็ด โห ตรงๆเลยนะครับ สองตัวเลขเจาะ ใครสนใจนะครับ ก็นี่ครับ จัดเลยครับ ดูหน้าตาแอปกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร นี่เลยครับ หน้าตาเมนูหลักจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ยี่กีเว็บหวยฟ้า แล้วก็สูตรเลขเจาะ สองตัว เราไม่ต้องทำอะไรครับ แค่กดแล้วรอให้เขาประมวลผลมา ในเลขอะไรเราก็ลองตามดูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองใช้ อ่า นี่ครับ ใช้สูตรเราเลย ก็มีถูกมีผิดนะครับ ต้องค่อยๆลองใช้งานดูนะครับ อ่ะ คอยดูต่อไปงวด หกเก้า จะออกเลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้คงจะตัดแค่นี้ก่อนนะครับ สนใจก็ใต้ลิงก์นะครับ อ่า ใต้คลิป แอดมาที่ ไลน์ นะครับ สอบถามข้อมูลได้ แอปที่แม่นที่สุดณตอนนี้ สูตรคำนวณทุกหวยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวยยี่กีนะครับ เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ สี่สิบ กว่าเว็บ มีให้เลือกแทบจะทุกเว็บเลยนะครับ หวยรัฐบาล หวยฮานอย หวยหุ้นไทย หวยลาว หวยมาเล หุ้นเอเชีย สามรัฐดาวโจนส์นะครับ สนใจก็ลองเข้ามาสมัครใช้งานดูนะครับ นะครับ เมนูต่างๆ เลขวิ่งเลขรูดเลข โอ้โห เยอะแยะให้เลือก ขอบคุณนะครับที่รับฟัง สนใจก็ใต้ลิงก์นะครับ ทักมาได้เลย สวัสดีครับ